โค้ชปิงเป็นตัวอย่างของบุคคลที่มาจากศูนย์จริงๆนะครับโค้ชปิงก็เป็นเด็กหนุ่มที่มีความฝันคนหนึ่ง ที่อยากจะทำธุรกิจ เขาเคยเป็นพ่อค้าตลาดนัดขายกางเกงยีนนะครับ และสุดท้ายก็มาเป็นวิทยากรอสังหาริมทรัพย์ จนปัจจุบันเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจบริษัท Altitude Development ที่มี backlog เป็นหมื่นล้าน มันน่าสนใจมากว่าเส้นทางการเติบโตของคุณปิงเนี่ยเขาเติบโตมาขนาดนี้ได้อย่างไร และเขาใช้วิธีการอะไร ผมเชื่อว่าอย่างแรกก็จะได้เรื่องของ inspiration หรือแรงบันดาลใจนะครับ เราจะมีพลังอยู่เต็มหัวใจว่าเราจะสามารถเติบโตได้ และผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถไม่แตกต่างกัน อย่างที่สองที่คุณจะได้ก็คือ know how นะครับ ว่าถ้าจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ให้เจริญเติบโตก้าวหน้า เราจะต้องทำอย่างไร อย่างที่ 3 ก็คือเราจะเข้าใจกลไกเครื่องมือทางการเงินนะครับ เพราะว่าปิงเป็นคนหนึ่งที่ใช้กลไกเครื่องมือทางการเงินที่เก่งนะครับ เขาเข้าใจหลักการการ leverage by other people money หรือการใช้เงินคนอื่น เพื่อทำให้ธุรกิจเติบโต ดังนั้นคนที่จะเรียนเนี่ยจะได้ทั้งแรงบันดาลใจ ได้ทั้ง know how ได้ทั้ง multiplier ทางธุรกิจครับ
ทางโค้ชปิงเองเนี่ย ก็อยู่ในวงการแล้วเป็น practitioner ต้องบอกเลยครับว่าเป็นคนที่ทำจริง ถ้าเกิดว่าคนที่ทำจริงเองผู้บริหารที่ทำจริงเนี่ย ย่อมมี ไอเดียนะครับมีประสบการณ์ต่างๆที่สามารถ sharing ให้กับคนคนอื่นได้นะครับเรียนคอร์สนี้ไปแล้วเนี่ยมันมีหลายๆ framework นะครับที่จริงผมก็ชอบเหมือนกันคือเราสามารถเอาข้อมูล หลักการเนี่ยมาใช้ในการปรับปรุงพฤติกรรมนะครับเพราะจริงๆอย่างถ้าเกิดมองว่าในธุรกิจเนี่ยพฤติกรรมของคนที่เป็น leader เนี่ย จะเป็นต้นแบบสำคัญของการดำเนินการธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเปลี่ยนวิธีการคิด อย่างเช่นเรารู้เลยว่าเราต้องแก้ปัญหาตรงไหนหรือว่าเราจะต้องวางแผนกลยุทธ์ของการใช้ชีวิตอย่างไร มันส่งผลต่อธุรกิจโดยตรงเหมือนกัน
จะทำยังไงเพื่อทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยขยายเร็วขึ้นหนึ่งในวิธีการเนี่ยก็คือว่ามันไม่ใช่โฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนะ